สรุปดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ระยะนี้ทีมลัคนาสิงห์นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยว มีเกณฑ์ที่จะชีพจรลงเท้านะครับอยู่ไม่ค่อยติดที่นะเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆนะครับแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเช็คในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนให้ดีนะครับมีสติในการใช้รถใช้ถนนนะครับการเดินทางต่างๆดูให้ละเอียดรอบคอบให้ปลอดภัยนะครับอย่าประมาทมีเกณฑ์ว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องการเดินทางได้ด้วยเหมือนกันนะทีมสิงห์นะครับและในส่วนของสุขภาพต้องระวังในเรื่องของโรคเครียดนอนไม่หลับนะครับโรคปัญหาจากกระดูกต่างๆปัจจัยเหล่านี้จะมาลุมเร้าสุขภาพของคุณเพราะฉะนั้นเตือนกันไว้ให้ไประวังตัวนะครับในส่วนของการเงินนะครับมีความมั่งคั่งมั่นคงแบบจัดเต็มสุดๆในรอบปีเลยนะฮะ เพราะว่าวาจาของคุณเนี่ยจะเรียกทรัพย์สุดๆนะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรและมหาอุดคือโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะครับในช่วงนี้เดินหน้าเต็มกำลังสุดๆด้วยการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่อรองต่างๆเนี่ยจะให้ผลดีมากในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินจากอาชีพที่สองอาชีพที่สามได้ด้วยนะครับมีเงินเข้ามามากมายหลายช่องทางให้คุณได้ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเก็บออมไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ในภายภาคหน้าได้เหมือนกันนะครับทีมสิงห์มีเงินเข้ามามากมายหลายช่องทางแน่นอนครับไม่ว่าจะก้อนเล็กก้อนใหญ่นะและในส่วนของการงานนะครับจะมีความมั่นคงมากขึ้นจากเดิมโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเป็นต้นไปแล้วนะครับดาวการงานของคุณเนี่ยจะได้เกษตรสลับเรือนนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้นมีการขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและมีเกณฑ์ว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของพันธสัญญาต่างๆด้วยนะครับการเจรจาต่อรองข้อตกลงต่างๆเนี่ยจะก่อให้เกิดผลดีในเรื่องของการงานตามมาด้วยครับ สุดท้ายในเรื่องของความรักนะครับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับอันนี้ก็ต้องเช็คให้ดีก่อนเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะเข้ามาไวและออกไปไวมากๆนะครับส่วนคนมีคู่ระยะนี้ต้องระวังปัญหาของในเรื่องของการหึงหวงปัญหาในเรื่องของมือที่สามรักกันนะครับเช็คกันให้ดีๆดูแลกันให้ดีๆนะครับอย่าเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะฮะโอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนตุลานะครับและในส่วนของเดือนหน้าดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ